โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Call of Duty 2 เอ้ย Call of Duty Modern Warfare 2 Remaster กันแล้วผม โอเค วันนี้เป็น chapter ที่ 2 นะครับผม เราอยู่กับกัปตันแมททาวิสป่ะ ผมลืมไปแล้วนะ โอ้โหเหี้ยโคตรเสียวเลย อ๋อเขาค่อยเดิน สวยมากเลยแม่เขาทำฉากมาสวยมากนะ นี่จะเป็นการ remaster ก็เถอะ rework แล้วพูด rework แล้ว โอ้ย เสียวเว้ย
Stay here and spot me. Wait for my go.
ตอนนี้เรารับบทเป็นใครอะ Captain Price ปะหรือว่าคนอื่นอะผมลืมแล้วอะ แต่ผมจำได้คนนี้เขาชื่อกัปตันแมททาวิสนะ ถ้า เกิดผมพูดผิด
Right, the ice is good. Follow me.
ถ้าจำตัวละครผิดผมขออภัยด้วยผมว่าเกมนี้ไม่ได้เล่นนานมาก เอ้ยเดินยังไงอะ โอเคเขาให้เขาหยับไปเฮียกูก็ว่า อย่ามองพื้น คลิกขวา โอเค ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย เอ้ยห้ามปล่อยด้วยนี่หว่า คลิกอย่าปล่อยนะครับ คลิกค้างไว้ สลับกัน โหแล้วเมาส์ผมไม่ดีเดี๋ยวเมาส์แม่งคลิกจะพัง โคตรเสียวเอ้ย ผมคลิกแล้วนะเว้ย แต่เมาส์มันไม่ดีอะมันคลิกแล้วมันหลุดอะไอ้เหี้ยตก ไอ้เหี้ยเริ่มมาก็เอาเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ไอ้เมาส์ผมมันไม่ดีอะคลิกแล้วมันเหมือนจะเบิ้ลเลยอะ วู้ ไปเย้
Good luck, mate.
โอ้ ดีมาก
I'll see you on the far side.
เจอกันฝั่งตรงข้าม ให้กระโดดเหรอ เกาะไว้เกาะไว้ โอ้ยเหี้ยเสียว ไม่เอาแล้วนะไม่ตายแล้วนะ โอ้ย โอ้ยเยี่ยวจะแตกกูเล่นเองกูยังเยี่ยวจะแตกเลยเนี่ย โอเคเรามาห้องกับปืนอะไรเนี่ย AC อะไรวะนะ ACR กับ Heartbeat Sensor ผมเซนเซอร์ตัวจับ หัวใจ
Roach, check your heartbeat sensor.
กดเลข3เพื่อเช็ค Heartbeat Sensor
You should be able to see me on the scope. That blue dot is me. Any unrecognized contacts will show up as white dots.
Bulldoze อะไรวะเพื่อนจะเป็นสีฟ้าตัวเราจะเป็นสีฟ้าแต่ว่าศัตรูจะเป็นสีขาวนะครับผม โอเคเรามาพร้อมกับ USP กับมีหาเต็ก <laughs> ถ้าฟันมันดูย้องแง้งไงก็ไม่รู้อะโอเค โอเคเจอตัว
Roach, these muppets have no idea we're here. Let's take this nice and slow. You take the one on the left. On three. 1, 2,
สู้
3. Nicely done.
Nice อย่างเดียวที่ผมชอบภาคเก่าก็คือท่า reload นะ มันแบบ ยกมือไปหยิบตรงเวสอะไม่ใช่แบบยกมือหยิบตรงกระเป๋า นี่แน่ <laughs> เสียงปืนโคตรน่ารักเลยอะ <laughs> โอเค ค่อยไปค่อยไป ข้างหน้ามี
Same plan. On three. 1, 2,
สู้ที่
3. I guess I have to do everything.
เอ้า ไอ้เหี้ยผมยิงไม่ตายเขาตามให้โอเคขอบคุณมากไหนนะชื่อเห็นไหมกัปตันแมททาวิสจริงด้วย สวัสดีเพื่อน นี่แน่ โอ้แมปนี้มันแมปข่าวจั๊ว เปิดเล่นได้ไหม ให้เปิดเล่นได้ด้วย ไม่มืออาชีพเลยกู มาซีซั่นสัตว์เล่นนู่นเล่นนี่
Storm is brewing up. Let's split up. I'll use the thermal scope and provide overwatch from this ridge.
โอ้ยเขาจะคุ้ม กันให้ด้วย
Use the cover of the storm to enter the base.
thermal scope
You'll be a ghost in this blizzard,
โอเคเขา ให้เราเนียนไปกับหิมะนะ
so the guards won't see you,
ผม
but you're very close. Keep an eye on your heartbeat sensor. Good luck.
โชคดี ได้กับตัน โอ้โห นี่ตัวนึง สวย
Good shot. Stay out of sight. You've alerted one of them. He's mine.
เฮ้ย alert ปะเนี่ย
Then again, maybe not.
alert ปะเนี่ย alert ปะเนี่ย
There's a truck coming. Stay out Sight.
รถมาเฮียชิบหายแล้ว
Tango to your left. Heads up, truck's just stopped. Stay out of sight. You've alerted one of them. Four tangos just got out.
No
Looking around. Get out of there, they found you.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเล่นเกม stealth โคตรห่วยแตก ก็มันทนไม่ไหวนี่หว่า มันช้าจะให้กระดึบไปเรื่อยๆอ่ะมันช้า
Some activity on the runway. Looks like 20 plus foot mobiles headed your way.
เกม save โอเค
That's the fueling station.
ก็มันช้านี่หว่า กด F กด F
I'm headed for the hangar. Get there ASAP.
โอเคโอเคผมจะตั้งใจเล่นเล่นดีๆแล้วนะถ้าผมเล่นโง่ๆก็ขอโทษด้วยแล้วกันผมไม่ค่อยชินเลยว่ะ ผมเป็นคนเล่น stealth ไม่เก่งนะครับผมเพราะว่าแบบรอบเลนมันเสียเวลา โอเคข้างหน้ามีนะผมเราจะค่อยๆไป ก้มต่ำเข้าไว้
Signatures near the tower. Could be BMPs.
ข้างหน้าน่าจะ2ตัวปะ2จุดปะ โหมันมืดมันขาวชิบหายเลยวะ ค่อยๆไปเข้าไป ซ้ายก็มีนะผม
That BMP's got thermal sights. Get the hell out of there.
ค่อยไปกูก็แค่หมีโคโลกตัวหนึ่งที่ผ่านทางมา ตัวเล็กด้วย ไปข้างหน้ามี รถถังใช่ปะ ผมโกยเลยแล้วกัน วิ่งหน้าตั้งเลย โอเค
Roach, I'm waiting behind the hangars at the southwest corner of the runway.
อ๋อเราชื่อโรสโอเค เฮ้ยไอ้เหี้ย อย่าเห็นผมเลย ผมก็แค่มีคนโลกตัวหนึ่งที่แค่ที่เดินผ่านทางมา แค่นักเดินทาง ไม่เห็นนะอย่าเห็นเลยโอ้ยโคตรเยอะเลยอะ โอเคโอเคไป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  แล้วเสียงหิมะก็เอ้ยออกกัปตัน มึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะกัปตันแล้วมึงคอบอกกูมึงรู้ได้ไงเนี่ย
Take the scenic route, eh? Let's go.
เฮ้ย ดัน ร้ายกัปตันได้ไหม นี่เนี่ยอ๋อไม่ได้ด้วยเว้ย เด็ดเคโชว์เท่สักหนึ่ง EA <laughs> เรามาเอาอะไรฮาร์ดไดรฟ์เหรอ
Go upstairs and look for the ACS module.
สโมโจ นี่ไง นั่นอันนี้เนี่ยเป็นตัวฮาร์ดไดรฟ์ปะ แบบตัวเก็บข้อมูลอะไรเงี้ย
Roach,
หรือเราจะเอามาคลิปเราจะมาเอาคลิปเด็ดนะ เฮ้ย
Hold your fire.
ยกมือขึ้น ขอไม่แปลขอไม่พูดแล้วกันผมรู้สึกว่า
Go to plan B.
แผน B 5 2 1 ปาแฟดน้ำสวยเต็มกูเลย
Stay close and hug the wall. We use the MiGs for cover and cross the tarmac to the southeast.
ครับกัปตัน โอ้
Head for the MiG, I'll cover you.
ครับผม
I'll make a run for the next MiG. Give me some cover and fire.
รู้ๆครับ กัปตันกูนำมึงอยู่กัปตัน
Cover me. Making a break for it.
มึงก็ต้อง follow me กัปตันกูนำมึงอยู่ โอ้วินาศสันตโลเลย C4 ลูกเดียวมันออกมาเป็นไอ้นี่ เราไปวางตรงไอ้ถังน้ำมัน เกียร์ดาหน้ามาตายฮัลโหล ตรงนี้ทำให้ผิดคือเจตสกีใช่ไหม นั่นไงกูว่าแล้ว ฉากในตำนาน โหเมาส์มันเร็วไปวะเฮ้ยโดนชนไอ้เหี้ย ผมรู้สึกว่าเมาส์แม่งเร็วไปอะแต่ว่าช่างมันเถอะ โอ้ย
Snowmobile, let's get the hell out of here.
เย็ดเค กดคลิกซ้ายเลย
Primary exfil point is compromised. We're en route to the backup LZ using enemy transport.
นี่แหละคือฉากในตำนานโอ้ย เวลามันคลิกซ้ายแล้วมันเลี้ยวยากมากเลยอะเวลายิงอะ โอ้แค่ขับก็เต็มกือแล้ว โหเวลายิงแล้วยิงยากมากไอ้เละขับยากมาก รู้แล้วกัปตันแหกปากทำไม หลบไปหลบไปหลบไป โอ้เลี้ยวมือเดียวด้วยมึงโคตรเก่งเลยมึงขึ้นลำไงวะ โอ้เด็กแว้นอ่ะเด็กอุ้ยอุ้ยเชี่ย
Bravo 6, we're at bingo fuel. What's your status? Over.
ว้าว โอ้ยกัปตัน เดี๋ยวกูชนตูดกัปตัน เฮ้ยกูชนมันได้ไงวะกัปตันมึงไม่ได้ขับไปแล้ว บั๊กเหรอ ชะลอเหรออ๋อชะลอเราเบรกได้โอเค เฮ้ยอย่าชนนี่ ไม่เอากัปตันไม่เอาแล้วนะ โอ้นี่แหละทางนี้แหละสู่ความเวิร์กว้าง เวิร์กว้าง ใจโพ้นโอ้โห เฮ้ย กูตาย3รอบแล้วนะไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่ ขอคอยลดความเร็วทำไมกัปตันผมมาคือความค่าคือความเร็วเว้ยเคยดู The Fast ป่ะกัปตัน เคยดู The Fast ป่ะกัปตันThe Fast อะ เออกูไม่จูบพื้นแล้วไอ้เหี้ย
Bravo 6, we have you on visual. Get your ass on board. We're running on fumes here.
โอ้โห แบบนี้ตายกี่รอบวะตกน้ำแข็ง แล้วก็ อะไรอีกอะตกน้ำแข็งรอบนึง แล้วก็ชนกัปตันตายรอบนึง แล้วก็ตกเขาตายรอบนึงตาย3รอบโอเคครับผม ก็จบไปสำหรับ part 2ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่สำหรับเกม Call of Duty Modern Warfare 2 Remaster ผม
The rest of Task Force 141 brought in the
ก็สำหรับนี้ขอตัว กลับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ACS, Allen.
ผมสวัสดีครับ
Two men took down an entire base. I
And how careless we could be.